วันนี้แอดมีโอกาสนำคลิปดีๆนะคะ ของเจ้าชายของเรานะคะ องค์ทีปังกรรัศมีโชติตอนท่านยังทรงพระเยาว์นะคะมาฟังสำเนียงท่าน
I can look at jungle spot. Hiding.
ถ้าจะเหนื่อย หน้าไม่ยิ้ม โอ้ย
Now you'll be warm, good.
ขี้แกล้งขี้แกล้ง
I know, it's good, isn't it? Let's go up the ladder.
What is this?
This is a ladder
ไปอยู่ต่างประเทศตั้งแต่ทรงพระเยาว์นะคะ
Leg, leg strength.
เลยเก่งภาษาอังกฤษ เก่งหลายๆด้านนะ องค์ทีไม่ใช่แค่นี้อย่างเดียว อะไรที่เราไม่รู้ยังอีกเยอะนะคะ ท่านได้หลายภาษาอยู่นะคะ เด็กบางคนนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่บ้านนะ องค์ทีท่านต้องไปทัศนศึกษาไปเรียนรู้สิ่งรอบโลกนะคะ <laughs> อารมณ์ดี เต้นสนุกสนานค่ะ คงเหนื่อยนะ เดินทางขึ้นเขา เด็กตัวแค่นี้เองต้องเดินขึ้นเขา
Why not?
Only a little piece of snow left from the winter.
To make the airplane and
Yes.
all the people
Maybe um, Mister Oz can build the airplane.
cash.
And then they can try and get on that and they fall. I wonder if you can get the mountains as well. Can you?
เห็นไหมคะ น่ารักมาก เด็กบางคนอยู่บ้านสบายเลย
My hair.